สวัสดีค่ะ มาเจอกันอยู่นะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องมาแนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หวยทุกหวยหุ้นทุกหุ้นนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ
0.75เบี้ยซื้อว่ะ
นะคะ ฮานอยของเรา พิเศษหลุดอีกแล้วพี่น้องวูดไม่เคยชนะพิเศษเลย ปกติมา2เด้งเลยนะคะ มารูด4นะคะ VIP มาเหมือนกันนะคะ มาฟัน2มารูด2นะคะ มา2 3นี่นะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ช่วงนี้หวยเรามาตัวรูดนะทุกคน แต่ในกลุ่มเน้น09ให้นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ อ่ะใครตามก็ได้ตังค์เนาะใครรูดก็ได้ตังค์นะคะ
ปกติไฟแนนซ์ของ <coughs> ลูกสาวก่อนมีแสน เขาเดี๋ยวเขาพักรอบแรก6 เดือน
นะ พรุ่งนี้ยังไงดีเนาะ มา วิ่งลุยกันเลยทุกคนเรา คือนักสู้ค่ะ
รอบเนี่ย อาจจะ5,000ต้องมีโทรมาให้จ่ายเซ็ตอ่ะ จ่ายส่วนต่างอ่ะมัน18,000อ่ะ นี่จ่ายก็13,000ไง
เดี๋ยวหนูวินให้เลย
แล้วดอกเบี้ยต่อเดือนเท่าไหร่1,500
นะ วิน
ข้างละ200ข้างละ200
2 3คือตามสูตรนะทุกคน
ว่าไง
เด่น
กูต้องจ่ายเลย7-8,000 กว่าเกือบ9,000อยู่ว่า แล้วกูจะไปผ่อนทำไม6 เดือนแล้วกูไปเสียเงินดอกเบี้ยอีกเป็น9,000เลยนะกูก็ยอมหาอีกแค่นึงใส่ไว้ก็ออกเลยไม่ได้กว่ากูเลยยกเลิกมันกูเลยไม่ทำอีกรอบนึง แต่ดอกเบี้ยเฉยๆนะไม่ได้เกี่ยวนะอันพักให้กูอะไรเฉยๆนะแต่ว่าดอกเบี้ยมันคิดเองนะดอกเบี้ยนี่มันต้องหมด
เดี๋ยวดูให้นะ
ดอกเบี้ยตก9,000แต่ขาดปีกว่า
1 2
เอามาไม่ถึงที่เลยเอามาจะหมื่น
3 4
เอามาขอแบงค์เหรอ
นะคะ ประมาณนี้ พรุ่งนี้วัดดวงอย่าทุกคน <laughs> 3 3 2 3 6 3 9 นะคะ 4 ก็ 4 0 4 3 4 7 นะทุกคน ถ้าใครเล่นแค่นี้นะคะ นี่คือวิน3ฮานอยให้นะคะ วิน3ฮานอยให้นะคะ
ก็อะไรส่งระบายเราส่งระบาย
ที่จริงอยากเจาะแค่6ตัวเองนะ อยากเจาะแค่ 02 03 04 23 24 34 แค่นี้เอง อันนี้ก็เน้นให้นะคะ อันนี้เพิ่มมาแค่นี้เองนะคะ เพิ่มมาอีก3ตัวนะคะ ประมาณนี้ เน้น4 6 8 ทุกคน อันนี้คือหนูก็วินให้นั่นหนูวินให้แค่นี้เองนะคะ แต่หนูเพิ่ม ตามสูตรจะมี16กับ12 แล้วก็อันนี้คืออันต่างหากประมาณนี้นะคะ ชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะ เป็นแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ